สวัสดีครับ ฝนกะสิมาแล้วพี่น้อง สาวก้อยแต่งตัวแล้วไป <laughs> สาวก้อยกำลังแต่งตัวพี่น้อง อ้ายว่าถอดแมสออกรถ เออ
ใส่หน้ากาก เดี๋ยวพี่น้องสิว่าออกจากบ้านไม่ใส่หน้ากาก สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักสุผู้สุคนนะจ้า มื้อนี้พากันมาเบิ่งเห็ดอีกแล้วจ้ะ เห็นหมู่เห็ดหาดเต็มหมดป่าเลย
ฟ้าวเลย ฝนกะสิมาแล้วพี่น้อง ฝนไล่ดาก นี่น้อง น้อง นี่ เบิ่งตัวนี้ก่อน ดอกบักใหญ่เลย เฮ้ย พี่น้อง
เห็ดหาด เห็ดแดงๆ ดอกแดง
ๆ เห็ดชายหาด
แม่นหมดเลยเด้อจ้ะพี่น้อง เต็มหมดเลยจ้า
หลายครับ
เพิ่งย่างเข้ามานี่พี่น้อง
บ่ทันได้ไปใส่อยู่ ค่อยๆ ค่อยๆ
นี่มันเฒ่า ดอกใหญ่นี่เฒ่า
เฮ็ดจั่งใดค่อยสิแซ่บน้อง แกงบ่ แกงหรือหมก หรือว่าเอาไปนึ่ง
เห็นเพิ่นเอาไปนึ่งจิ้มแจ่ว แจ่วส้ม
นึ่งจิ้มน้ำพริก
จ้า
มื้อนี้สาวก้อยหมานเห็ดหาด โอ๊ย ขอโทษด้วยครับ โอ้ แข็งอยู่บ่น้อง
บางดอกก็นั้นอ่อนแล้ว เพราะว่าฝนมันตกใส่คู่มื้อ นี่ก็ฝนกำลังสิมา
มีบ่
เยอะมากเลย นี่เห็ดหาด
หลายคัก หลายคัก
เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง โอ้โห กำลังสวยเลย นี่พี่น้อง เห็ดผึ้งขาลายเด้อจ้า นี่ บ่แม่นเห็ดผึ้งเขา แซ่บ ไม่มีรสขม
เอาไป เก็บไป
รสชาติเพิ่นบ่แม่นบ่ขมเด้อจ้ะ เห็ดผึ้งขาลาย พี่น้องแนะนำมาว่าเห็ดผึ้งขาลาย นี่ดอกหนึ่งอ่ะ
ขามันงามอีหลีเนาะ
แม่น ขาเห็ดอะไร อยู่แต่ขา ดอกเพิ่นน่ะดอกน้อยๆจ้ะ แต่ว่าขานี่อวบ โอ้ย เฒ่าหมดแล้ว
ฝนกะสิมาแล้วพี่น้อง
ป๊าด เบิ่งขา
งามคักพี่น้อง เบิ่ง ขาวจูนพูน
ดอกกำลังสวยเลย โอ้ วันนี้ได้เห็ดหลายชนิดเลย ป๊าด เบิ่ง ป๊าด ตาสะออนขนาดเลย
ขามันเนาะ
สุดยอดเลย อย่างสวย อันนี้เห็ดหาด
นี่ก็ได้เห็ดหาดพร้อม พี่สาวก้อยอยู่พี้
โอ้ ป๊าด สะออนตะขาเด้อ เห็ดอันนี้ก็
โอ้ย มีจักดอกนั่น สามดอก
กินก็อร่อยนะ เห็ดอันนี้นะ
ฝาแฝดสามเลย
อ้าว นี่เด้
นี่ โอ้ หลุดแล้ว
หัวขาด
หัวขาด เอาขามัน
เดี๋ยวข้างหน้าพี่ โอ้ ผู้ดอกคนข้างใน มีดอกไม้ด้วย โอ้ พี่ข้างหลังก้อยพี่
นี่เลยพี่น้อง
สวย ดอกใหญ่เลย
ปุ
อุปุ อุปุ
เอาได้น้องบ่แม่นบ่ อันนั้น ไม่ตายเดือบ่
เสียงอีหยัง คนเกิด รถเกิดอุบัติเหตุบ่ พี่อ้ายข้างหลังนะ
โอ้ งามเลยพี่น้อง
โอ้โห ลามลงไปครับ
หยังกันเนาะ
หยังกันเนาะ
ฝนมันตกไปพี่น้อง ถนนลื่นนะมั้ง
เสียงหวอ
ได้บ่
ได้ นี่ดอกนี้ สองดอกนี้เฒ่าแล้ว เด้ โอ้ งามขนาด
โอ้ พุ้นน่ะ ต้นหน้าพุ้น
เอามาดูดอกนี้
พี่น้องพี่
ไปก่อน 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 ไปก่อนเลย
โอ้ พี่น้อง หาดูอยู่ไสพี่น้อง
อาย
โอ้ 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 พี่น้อง ผมเลยเห็นแต่ดอกบาน ผมบ่ได้เห็นดอกตุปุติมิ
ใบไม้ปก
ผมเห็นดอกบานมัน ผมบ่ได้เห็นดอก
ตุมุตุมุ โอ้ ผู้ข้างหน้าผู้ หลาย เห็ดผึ้งก็หลาย เห็ดหาดก็หลาย
มาลุ้นว่ามื้อนี้สิเต็มตะกร้าสาวก้อยบ่ นี่น้อง ดอกบาน
ดอกมันเลยแห้งเลย
ดอกบักใหญ่เลยพี่น้อง ดอกบะอีบะอี เนี่ย <laughs> เอาดอกใดก่อน ดอกงามขนาดพี่น้อง
สองดอก สองดอกค่ะ โอ้ ผู้ข้างหน้า ลามไปหมดเลย
ไหน โอ้ พี่น้อง พี่ เห็นแต่หมวก
สองดอกอ่ะ
มีจักดอก
สอง
สอง อ๋อ คู่กันบ่เนาะ แรกดอก
เห็ดหาดสี่ดอก
นี่สาวก้อย ได้เอาดอก สาวก้อยก็เห็น ผมก็เห็นพี่น้อง นี่ดอกนี้ เดี๋ยวผมขอเด็ดเอาเลยเนาะ บ่ต้องเอิ้นสาวก้อยดอก เต็มหน้าสาวก้อยเลยพี่น้อง ยัง มีเฒ่า เฒ่าแล้วพี่น้อง สาวก้อยบอก อ่ะ เก็บตัวพี่
เอาไปนึ่ง ตำพริกสด บีบมะนาวใส่ ส้มๆ จ้ำแจ่วพี่น้อง โอ้
ปลา หลายคักอีหลีเนาะ
หลายคัก หลายเลย ทั้งเห็ดหาด ทั้งเห็ดเผิ้งเลย นี่น่ะ นี่ดอกน้อยๆ นี่ น้อยๆ น้อยๆ อ้าว โห เอาลงไปข้างล่าง เต็มป่าเลยเห็ดหาด
เจ้าหน้าสาวก้อยนี่เด้ บ่ได้บ่
บางดอกเพิ่นก็อมน้ำ บางดอกเพิ่นก็เทา
ผู้ใด
ตากล้องจะไปไวเลยเด้อ น้องลายตา น้องลายตาเด้อ โอ้ เห็ดเผิ้ง
เดี๋ยวตัวนี้ก่อน
นี่เห็ดเผิ้งพร้อม
หลายครับพี่น้อง
หลายคักอีหลี
ยุงกัดหน้าผม
อากาศครึ้ม ครึ้มฝน ยุงหลาย อ้าว ดอกว่าไง พู้น เดี๋ยวหมู่เห็ดเผิ้งพร้อม นี่เห็ดเผิ้งของเรา
โอ้ย ดอกงามขนาด
ว้าว หมานๆ นี่
ดอกติมิ น้องเห็นบ่ กำลังเป็นดอกบัวตูม
กำลังขึ้นเลย กำลังขึ้นเลย นี่
งามขนาดเนาะ สองดอกนี่ ขามันพี่น้อง
โอ้
โอ้ สามดอก
กำลังขึ้นเลยอ้าย นี่เนาะ
มื้ออื่นมาเบิ่งใหม่บ่ให้เนาะ โอ้โห พี่น้อง เห็นบ่ กับสาวก้อยกำลังงามเลย แต่ว่าดอกบ่ต้องกิน กินขาอย่างเดียว
นี่ดอกก็ดอกบ่ใหญ่เด้อ ดอกเป็นดอกน้อยๆ ครับค่ะ เธอช่างอวบอั่นจริงๆ แน่นติ๊ก
นี่สาวก้อยอีกดอกหนึ่งแม่นบ่ <laughs> อย่าว่าได้บ่แม่นนะ
ใช่เลย
ขานี่
อ้าย จิลึก อย่างสวย สวยเลย เดี๋ยว ป๊าด เห็ดเผิ้งอีหยังมางามแท้อ้าย <laughs> พิลึก ป๊าด แต่ดอกงาม
ขาปุ้นปุ้น น้องมาเอาเห็ดหาดนำแน่
จ้า
นี่น้อง
เก็บไปพร้อมเลย เก็บไปพร้อมกัน อ้าว สองดอก
พี่ มาพี่ก่อนสาวก้อย เอาดอกพี่ก่อน ดอกตุ่มๆ ของพี่ก่อน
เอาดอกตุ่มๆ น่ะ
นี่ดอกกำลังงาม
อ้าว
หมวกหลุดอีกแล้ว
โอ้ย พี่กำลังขึ้นเลย
ตรงนี้ตัวหน้าน้องนะ ตัวหน้า ตัวหน้า
ใส่
อันนี้อยู่ข้างมือนะ เจ้าของนะ อยู่ติดมีดนะ ขยับมาทางง่าย
โอ้
ใบไม้มันปิด สาวก้อยเลยเหลียวบ่เห็น
เสร็จ
พี่ สาวก้อย พี่
มาดอกกำลังสวยๆ เลย อ๋อ ดอกมันเลย เฒ่าปะเนี่ย บ่เฒ่า
บ่ บ่ต้อง
โอ้ เพิ่นอยากอมน้ำเนี่ยเนาะ เพิ่นเห็นน้ำฝนตกใส่อมน้ำ โอ้ หลาย หมู่เห็ดเผิ้ง ว้า ทั้งเห็ดเผิ้งทั้งเห็ดหาดบัดนี้ เอ้า เก็บเอาหยังเนาะบัดนี้
โอ้ย พุ้นน่ะ เต็มเดินหมด
อ้าว ผู้เห็ดเผิ้ง
เต็มเดินหมดพี่น้อง
ทั้งเห็ดหาด เห็ดหาด ทั้งเห็ดเผิ้งบัดนี้
พี่น้อง
ระวังเหยียบเด้อ น้องเอาเห็ดหาดก็ อ้าว พี่
ระวังเด้อ ค่อยๆ เปิดเบิ่งเนาะ ค่อยๆ เปิดเบิ่งเด้อ พี่น้อง พี่ พี่ เอาไปก่อน
สวยขนาด สวยงาม เกือบ
เบิ่งดีๆ นะ
เกือบเคลียร์ แดงเต็มเลย
จนเต็มตะกร้าพี่น้อง ตะกร้าสาวก้อย อย่าว่ามันอันน้อยเด้อตัวนี้
เยอะมาก เยอะจริง
ๆ หลายครับ หมานขนาดเลยสาวก้อยงวดนี้ เบิดยัง หนึ่งพี่น้องเพียงอ้อมข้างอ้อมเอวสาวก้อย เบิ่งตะกร้าสาวก้อยพี่น้อง พุ้นนะ
ทั้งเห็ดเผิ้ง เห็ดหาด มาจ้า มาเอาไปกินเด้อ โอ้ ดอกงามๆ เลย แต่เห็ดเผิ้งนี่ก็ได้ แบบขาอวบๆ ทั้งนั้นเลย ข้างล่าง สุดยอด
ไป มาจ้า บาดนี้ก็ลาพี่น้อง
บาดนี้ก้อยก็สิได้เมือแล้ว เมือเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะจ๊ะเนาะ เมือนึ่งเห็ด เอาเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ก้อยก็สิได้ลาไปก่อนนะจ้า ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ก้อยกับไอ้พงษ์เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปนี่ด้วยจ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ